ระหว่างคูปองส่งฟรีกับส่วนลดที่เป็นเปอร์เซ็นต์เราจะเลือกแบบไหนดี เดี๋ยวเราจะใช้คณิตศาสตร์ช่วยในการตัดสินใจ สมมุติว่าพี่จะซื้อของในราคา สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ โดยมีค่าส่งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท มี สอง option ให้พี่เลือกนะครับ หนึ่ง ใช้คูปองส่งฟรี ยี่สิบเจ็ด บาท พี่ไม่ต้องจ่ายเลยนะ ประหยัดไปเลยกับอันที่ สอง ก็คือมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ให้เรานะฮะ เราก็บอกเลยว่าเฮ้ยไอ้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์เวลาคิดเราเอาราคาตั้งหารด้วย สิบ นะครับ เพราะฉะนั้น สองร้อยสามสิบ หาร สิบ ประหยัดไป ยี่สิบสาม บาท แบบนี้พี่เลือกคูปองส่งฟรีแน่นอนเพราะมันประหยัดมากกว่านะครับ คราวนี้มาในกรณีที่สองนะครับคูปองส่งฟรียังอยู่ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นส่วนลดเนี่ยมีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราจะเลือกแบบไหนนะครับ เราก็ไปคิดก่อนส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราคิด สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบสาม บาทใช่ไหมคูณ สอง เปรี้ยงเข้าไปเท่ากับเราประหยัดไป สี่สิบหก บาท แบบนี้พี่ก็เลือกใช้คูปอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว คราวนี้มาในกรณีสุดท้ายนะครับ ถ้าพี่ซื้อของในชิ้นที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่งเขาคิด หกสิบ บาทครับ แต่ถ้าเราใช้ option ส่งฟรีเนี่ยเขาบอกเขาจะลดค่าส่งให้ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกคูปองเนี่ยส่วนลดมีให้ สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้น้องจะเลือกอันไหนนะครับ รู้แล้วก็คอมเมนต์ลงมาเลย